ชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ เป็นหนังสือที่ให้คำตอบของคำถาม ฉันอยู่ในโลกนี้เพื่ออะไร ซึ่งเขียนต้นฉบับเป็นภาษาอังกฤษโดยริกวอร์เรน แปลเป็นภาษาไทยโดยวรพงษ์จริยพฤทธิพงศ์ และจัดทำเป็นวิดีโอนี้โดยคริสตจักร Thai Trueway สิงคโปร์ วันที่ห้า มองชีวิตจากมุมมองของพระเจ้า ยากอบบทที่สี่ข้อสิบสี่กล่าวว่า ชีวิตของท่านเป็นเช่นใดเล่า อานาอิสนินกล่าวว่า เราไม่ได้เห็นสิ่งต่างๆอย่างที่มันเป็น แต่เราเห็นสิ่งต่างๆอย่างที่เราเป็น วิธีที่คุณมองชีวิต คือสิ่งที่หล่อหลอมชีวิตของคุณ วิธีที่คุณนิยามชีวิต จะกำหนดจุดหมายปลายทางของคุณ มุมมองของคุณจะมีอิทธิพลต่อวิธีที่คุณลงทุนเวลา ใช้จ่ายเงิน ใช้ความสามารถ และให้คุณค่าต่อความสัมพันธ์ของคุณ วิธีที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งในการเข้าใจคนอื่น คือการถามพวกเขาว่า คุณคิดว่าชีวิตคุณคืออะไร คุณจะพบว่าคำตอบมีหลากหลายเท่ากับจำนวนคนตอบ เคยมีคนบอกข้าพเจ้าว่า ชีวิตคือละครสัตว์ คือสนามที่เต็มด้วยกับระเบิด รถไฟเหาะ ปริศนา วงซิมโฟนี การเดินทาง และการเต้นรำ หลายคนกล่าวว่า ชีวิตคือม้าหมุน บางทีก็ขึ้น บางทีก็ลง บางทีก็หมุนไปเรื่อยๆ หรือชีวิตคือจักรยานที่มีสิบเกียร์ ซึ่งคุณไม่เคยใช้ หรือชีวิตก็เหมือนกับการเล่นไพ่ คุณต้องเล่นตามไพ่ที่อยู่ในมือ ถ้าข้าพเจ้าถามว่า คุณนึกภาพว่าชีวิตคืออะไร ภาพอะไรจะผุดขึ้นในความคิดคุณ ภาพนั้นคือภาพเปรียบเทียบชีวิตของคุณ มันเป็นทัศนะที่คุณมองชีวิต ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม มันเป็นวิธีที่คุณบรรยายว่า ชีวิตดำเนินไปอย่างไร และคุณคาดหวังอะไรจากมัน ผู้คนมักจะแสดงออกถึงภาพเปรียบเทียบชีวิตของพวกเขา ผ่านทางเสื้อผ้า เครื่องประดับ รถยนต์ ทรงผม สติกเกอร์ติดรถ และแม้แต่รอยสัก ภาพเปรียบเทียบชีวิตที่คุณไม่ได้บอกใครนี้ มีอิทธิพลต่อชีวิตของคุณยิ่งกว่าที่คุณคิด มันคือตัวกำหนดความคาดหวัง ค่านิยม ความสัมพันธ์ เป้าหมาย และสิ่งสำคัญในชีวิตของคุณ ยกตัวอย่าง ถ้าคุณคิดว่าชีวิตคืองานเลี้ยงรื่นเริง ค่านิยมหลักในชีวิตของคุณก็คือความสนุก ถ้าคุณเห็นว่าชีวิตคือการแข่งขัน คุณก็จะให้คุณค่าแก่ความเร็ว และอาจจะเร่งรีบอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณมองว่าชีวิตคือการวิ่งมาราธอน คุณก็จะให้คุณค่าแก่ความอดทน ถ้าคุณคิดว่าชีวิตคือการต่อสู้หรือเกม ชัยชนะจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับคุณ คุณมองชีวิตอย่างไร คุณอาจจะใช้ชีวิตไปตามภาพเปรียบเทียบที่ผิด ถ้าคุณจะทำให้พระประสงค์ที่พระเจ้าทรงสร้างคุณมานั้นสำเร็จ คุณจะต้องท้าทายความคิดในกรอบ และแทนที่ด้วยภาพชีวิตตามพระคัมภีร์ พระคัมภีร์กล่าวว่า อย่าให้โลกรอบกายบังคับให้ท่านทำตามมาตรฐานของโลก แต่จงให้พระเจ้ากระทำให้ท่านเป็นคนใหม่ ให้พระองค์เปลี่ยนแปลงจิตใจท่านอย่างสิ้นเชิง แล้วท่านจะสามารถทราบถึงแผนการพระเจ้าที่วางไว้สำหรับท่าน พระคัมภีร์เสนอภาพเปรียบเทียบสามภาพ ซึ่งสอนมุมมองชีวิตแบบพระเจ้าให้แก่เรา ได้แก่ ชีวิตเป็นการทดสอบ ชีวิตเป็นการมอบความไว้ใจ ชีวิตเป็นการให้ภารกิจชั่วคราว แนวคิดเหล่านี้เป็นรากฐานของชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ เราจะพิจารณาสองประการแรกในบทนี้ และประการที่สามในบทต่อไป ชีวิตในโลกเป็นการทดสอบ ภาพเปรียบเทียบนี้เห็นได้จากเรื่องราวต่างๆในพระคัมภีร์ทั้งเล่ม พระเจ้าทรงทดสอบอุปนิสัย ความเชื่อ การเชื่อฟัง ความรัก ความซื่อสัตย์ และความจงรักภักดีของคนอยู่เสมอ คำจำพวก การพิสูจน์ การทดลอง การชำระ และการทดสอบ ปรากฏกว่า สองร้อย ครั้งในพระคัมภีร์ พระเจ้าทรงทดสอบอับราฮัม โดยขอให้ท่านถวายอิสอัคบุตรชายของท่าน พระเจ้าทรงทดสอบยาโคบ เมื่อท่านต้องทำงานเพิ่มขึ้นอีกหลายปีเพื่อจะได้ราเชลมาเป็นภรรยา อาดามและเอวาล้มเหลวในการทดสอบที่สวนเอเดน และดาวิดล้มเหลวในการทดสอบจากพระเจ้าหลายครั้ง แต่พระคัมภีร์ก็ยังยกตัวอย่างหลายคนที่ผ่านการทดสอบครั้งสำคัญ เช่น โยเซฟ รูธ เอสเธอร์ และดาเนียล อุปนิสัยจะได้รับการพัฒนา และมันจะเปิดเผยให้เห็นโดยการทดสอบ และทุกสิ่งในชีวิตก็เป็นการทดสอบ คุณถูกทดสอบอยู่เสมอ พระเจ้าทรงเฝ้าดูการตอบสนองที่คุณมีต่อคนอื่น ต่อปัญหา ความสำเร็จ ความขัดแย้ง ความเจ็บป่วย ความผิดหวัง หรือแม้แต่ลมฟ้าอากาศ พระองค์ทรงเฝ้าดูแม้แต่การกระทำที่ธรรมดาที่สุด เช่น เมื่อคุณเปิดประตูให้คนอื่น เมื่อคุณหยิบเศษขยะขึ้นมา หรือเมื่อคุณแสดงความสุภาพต่อพนักงานเก็บเงินหรือพนักงานเสิร์ฟ เราไม่รู้ถึงการทดสอบทุกอย่างที่พระเจ้าจะประทานให้ แต่เราสามารถคาดเดาการทดสอบบางอย่างได้จากพระคัมภีร์ คุณจะถูกทดสอบโดยการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ๆ พระสัญญาที่ล่าช้า ปัญหาที่แก้ไม่ตก คำอธิษฐานที่ไม่ได้รับคำตอบ คำตำหนิที่คุณไม่สมควรได้รับ หรือแม้แต่โศกนาฏกรรมที่ดูเหมือนไม่มีเหตุผล ในชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้สังเกตว่า พระเจ้าทรงทดสอบความเชื่อของข้าพเจ้าด้วยปัญหา ทรงทดสอบความหวังของข้าพเจ้า โดยดูจากวิธีที่ข้าพเจ้าใช้ทรัพย์สมบัติ และทดสอบความรักของข้าพเจ้าด้วยคนอื่น การทดสอบที่สำคัญมากอย่างหนึ่งคือ คุณจะทำอย่างไร เมื่อคุณไม่สามารถรู้สึกถึงการสถิตอยู่ของพระเจ้าในชีวิตคุณ บางครั้งพระเจ้าทรงจงใจที่จะถอยห่าง และเราไม่รู้สึกถึงความใกล้ชิดของพระองค์ กษัตริย์เฮเซคียาเผชิญการทดสอบนี้ พระคัมภีร์กล่าวว่า พระเจ้าทรงถอยห่างจากเฮเซคียาเพื่อจะลองดูพระองค์ และเพื่อจะทราบพระดำริทั้งสิ้นในพระทัยของพระองค์ เฮเซคียาเคยมีสามัคคีธรรมที่ใกล้ชิดกับพระเจ้า แต่ในเวลาสำคัญของชีวิต พระเจ้าทรงปล่อยท่านไว้ตามลำพังเพื่อทดสอบอุปนิสัยของท่าน เพื่อเปิดเผยความอ่อนแอ และเพื่อเตรียมท่านสำหรับความรับผิดชอบที่มากขึ้น เมื่อคุณเข้าใจว่าชีวิตเป็นการทดสอบ คุณก็จะรู้ว่าในชีวิตของคุณไม่มีสิ่งใดไร้ความหมาย แม้แต่เหตุการณ์เล็กน้อยที่สุดก็สำคัญต่อการพัฒนาอุปนิสัยของคุณ ทุกวันเป็นวันสำคัญ และทุกวินาทีก็เป็นโอกาสที่จะเติบโต เพื่อให้อุปนิสัยอย่างลึกยิ่งขึ้น เพื่อแสดงความรัก หรือเพื่อพึ่งพาพระเจ้า บางครั้งการทดสอบดูเหมือนจะถาโถมเข้ามา แต่บางครั้งคุณก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ แต่ทุกครั้งมีผลสืบเนื่องนิรันดร์ ข่าวดีคือว่า พระเจ้าต้องการให้คุณผ่านการทดสอบในชีวิต ดังนั้นพระองค์จึงไม่เคยปล่อยให้คุณต้องเผชิญการทดสอบที่ใหญ่เกินกว่าพระคุณที่พระองค์ประทานให้เพื่อรับมือการทดสอบเหล่านั้น พระคัมภีร์กล่าวว่า พระเจ้าทำตามพระสัญญาของพระองค์ จึงไม่ทรงยอมให้ท่านถูกล่อให้ทำบาปจนเกินกำลังที่จะทนได้ แล้วขณะที่ท่านถูกล่อให้ทำบาปนั้น พระองค์จะประทานกำลังให้ท่านทนได้ และจะทรงจัดเตรียมทางชนะไว้ให้ด้วย ทุกครั้งที่คุณผ่านการทดสอบ พระเจ้าทรงเห็น และทรงวางแผนเพื่อจะประทานบำเหน็จแก่คุณในนิรันดร์กาล ยากอบกล่าวว่า คนที่อดทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุข เพราะเมื่อปรากฏว่าผู้นั้นทนได้แล้ว เขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิต ซึ่งพระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้แก่คนทั้งหลายที่รักพระองค์ ชีวิตในโลกเป็นการมอบความไว้ใจ นี่คือภาพเปรียบเทียบที่สองในพระคัมภีร์ เวลาของเราในโลกนี้ รวมทั้งพลังงาน สติปัญญา โอกาส ความสัมพันธ์ และทรัพยากร ล้วนเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทาน โดยพระองค์ทรงมอบความไว้ใจไว้ให้เราดูแลและจัดการ เราเป็นผู้อารักขาสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ ความคิดเรื่องผู้อารักขานี้ เริ่มต้นจากการยอมรับว่า พระเจ้าทรงเป็นเจ้าของทุกสิ่งและทุกคนในโลก พระคัมภีร์กล่าวว่า แผ่นดินกับสรรพสิ่งในนั้นเป็นของพระเจ้า ทั้งพิภพกับบรรดาผู้ที่อยู่ในพิภพนั้น ขณะที่เราอยู่ในโลกนี้เป็นเวลาสั้นๆ เราไม่ได้เป็นเจ้าของตัวจริงของสิ่งใดเลย พระเจ้าทรงให้เรายืมโลกนี้ขณะที่เราอยู่ที่นี่ ก่อนที่คุณถือกำเนิดมา มันเป็นทรัพย์สินของพระเจ้า และพระเจ้าจะทรงให้ผู้อื่นยืมหลังจากที่คุณตายแล้ว คุณได้ใช้มันเพียงชั่วครู่เท่านั้น เมื่อพระเจ้าทรงสร้างอาดามและเอวา พระองค์ทรงมอบความไว้วางใจให้เขาดูแลสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง และตั้งพวกเขาเป็นผู้ดูแลทรัพย์สินของพระองค์ พระคัมภีร์กล่าวว่า พระเจ้าทรงอวยพรเขาดังนี้ จงเกิดลูกหลานมากมาย เพื่อเชื้อสายของเจ้าจะกระจายไปอยู่ในโลกและปกครองทุกอย่าง เราจะให้เจ้ามีอำนาจเหนือปลา นก สัตว์เลื้อยคลาน และสัตว์ป่าทั้งปวง งานแรกที่พระเจ้าประทานแก่มนุษย์คือ การจัดการและดูแลสิ่งของของพระเจ้าในโลก บทบาทนี้ไม่เคยถูกยกเลิก มันเป็นส่วนหนึ่งของวัตถุประสงค์ของเราในปัจจุบัน ทุกสิ่งที่เราใช้จะต้องถือว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงไว้ใจให้อยู่ในมือของเรา พระคัมภีร์กล่าวว่า มีอะไรเป็นของท่านที่พระเจ้ามิได้ประทานให้ท่านเล่า ก็ถ้าพระเจ้าเป็นผู้ประทานให้ท่าน เหตุไฉนท่านจึงคุยโวดังว่าท่านเป็นผู้หามาได้เองเล่า หลายปีก่อน สามีภรรยาคู่หนึ่ง อนุญาตให้ข้าพเจ้าและภรรยาไปพักผ่อนในบ้านหลังงามของพวกเขา ซึ่งอยู่ติดชายหาดในฮาวาย มันเป็นประสบการณ์ที่เราคงไม่มีปัญญาจะซื้อหาได้ เรามีความสุขมาก พวกเขาบอกเราว่า ใช้บ้านนี้ให้เหมือนบ้านคุณเองเลยนะ แล้วเราก็ทำเช่นนั้น เราว่ายน้ำในสระ กินอาหารในตู้เย็น ใช้ผ้าเช็ดตัวและจานชาม หรือแม้กระทั่งกระโดดบนเตียงด้วยความสนุกสนาน แต่เราก็รู้อยู่ตลอดเวลาว่า มันไม่ใช่ของเราจริงๆ ดังนั้นเราจึงดูแลทุกสิ่งเป็นพิเศษ เราชอบผลประโยชน์ของการได้ใช้บ้านโดยที่ไม่ต้องเป็นเจ้าของ วัฒนธรรมของเราบอกว่า ถ้าคุณไม่ได้เป็นเจ้าของ คุณก็จะไม่ดูแลมัน แต่คริสเตียนดำเนินชีวิตด้วยมาตรฐานที่สูงกว่านั้น คือ เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นเจ้าของ ฉันจึงต้องดูแลมันอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ พระคัมภีร์กล่าวว่า ฝ่ายผู้อารักขาเหล่านั้นต้องเป็นคนที่ไว้วางใจได้ทุกคน พระเยซูมักจะตรัสว่า ชีวิตเป็นการมอบความไว้ใจ และทรงเล่าเรื่องหลายเรื่องเพื่อให้เรามองเห็นภาพความรับผิดชอบที่เรามีต่อพระเจ้านี้ ในคำอุปมาเรื่องเงินตะลัน นักธุรกิจคนหนึ่งได้ฝากเงินทองของเขาไว้ในความดูแลของคนใช้ขณะที่เขาไม่อยู่ เมื่อเขากลับมา เขาประเมินความรับผิดชอบของคนใช้แต่ละคน และให้รางวัลพวกเขาตามนั้น เจ้าของกล่าวว่า ดีมาก เจ้าเป็นบ่าวที่ดีและสัตย์ซื่อ เจ้าสัตย์ซื่อในของเล็กน้อย เราจะตั้งให้ดูแลของมาก มาร่วมยินดีในความสุขกับนายของเจ้าเถิด เมื่อชีวิตในโลกของคุณสิ้นสุดลง คุณจะได้รับการประเมินและรับรางวัลโดยพิจารณาว่า คุณจัดการกับสิ่งที่พระเจ้ามอบหมายให้คุณดูแลดีแค่ไหน นั่นหมายความว่า ทุกสิ่งที่คุณทำ แม้กระทั่งกิจวัตรประจำวันธรรมดาธรรมดา ก็มีผลสืบเนื่องในนิรันดร์กาล ถ้าคุณถือว่า ทุกสิ่งเป็นของที่พระเจ้ามอบความไว้ใจให้คุณดูแล พระเจ้าก็ทรงสัญญาบำเหน็จนิรันดร์สามประการแก่คุณ ประการแรก คุณจะได้รับคำชมเชยจากพระเจ้า พระองค์จะตรัสว่า ดีมาก เจ้าทำได้ดีมาก จากนั้นคุณจะได้รับการเลื่อนตำแหน่ง และมีความรับผิดชอบสูงขึ้นในนิรันดร์กาล เราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของมาก แล้วคุณก็จะได้รับเกียรติให้เข้าร่วมในงานฉลอง เจ้าจงเปรมปรีร่วมสุขกับนายของเจ้าเถิด คนส่วนใหญ่ไม่ยอมรับว่าเงินเป็นทั้งการทดสอบและการมอบความไว้ใจ พระเจ้าทรงใช้เรื่องเงินเพื่อสอนเราให้วางใจพระองค์ และสำหรับหลายคน เงินเป็นการทดสอบที่ยากที่สุด พระเจ้าทรงเฝ้าดูว่าเราใช้เงินอย่างไร เพื่อทดสอบว่าเราไว้วางใจได้แค่ไหน พระคัมภีร์กล่าวว่า ถ้าขนาดทรัพย์สมบัติในโลกนี้ยังไว้ใจท่านไม่ได้ แล้วใครจะไว้ใจท่านให้ดูแลทรัพย์สมบัติเที่ยงแท้ในสวรรค์เล่า นี่เป็นความจริงที่สำคัญมาก พระเจ้าตรัสว่าการใช้เงินกับคุณภาพชีวิตฝ่ายวิญญาณของเรานั้น มีความสัมพันธ์กันโดยตรง วิธีที่ข้าพเจ้าดูแลเงินของข้าพเจ้า ทรัพย์สมบัติในโลก จะตัดสินว่า พระเจ้าจะสามารถไว้ใจข้าพเจ้าในเรื่องพระพรฝ่ายวิญญาณ ทรัพย์สมบัติอันแท้ได้มากแค่ไหน ข้าพเจ้าขอถามคุณว่า วิธีที่คุณจัดการเงินทอง กลายเป็นสิ่งที่ขัดขวางพระเจ้าไม่ให้ทำงานในชีวิตคุณมากขึ้นหรือไม่ พระเจ้าสามารถไว้ใจให้คุณดูแลทรัพย์สมบัติฝ่ายวิญญาณหรือไม่ พระเยซูตรัสว่า ผู้ใดได้รับมาก จะต้องเรียกเอาจากผู้นั้นมาก และผู้ใดได้รับฝากไว้มาก ก็จะต้องทวงเอาจากผู้นั้นมาก ชีวิตเป็นการทดสอบ และการมอบความไว้ใจ และยิ่งพระเจ้าประทานให้คุณมากเท่าไหร่ พระองค์ก็ทรงคาดหวังให้คุณรับผิดชอบมากเท่านั้น วันที่ห้า คิดถึงวัตถุประสงค์ของฉัน ประเด็นสำหรับการใคร่ครวญ ชีวิตเป็นการทดสอบ และการมอบความไว้ใจ ข้อพระคัมภีร์สำหรับท่องจำ ใครก็ตามที่ซื่อสัตย์ในเรื่องเล็กน้อย จะซื่อสัตย์ในเรื่องใหญ่ด้วย ลูกาบทที่สิบหก ข้อสิบ คำถามสำหรับการพิจารณา มีอะไรที่เกิดขึ้นกับฉันเมื่อเร็วๆนี้ ซึ่งเวลานี้ฉันรู้แล้วว่ามันเป็นการทดสอบจากพระเจ้า และอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุด ซึ่งพระเจ้าทรงมอบความไว้ใจให้ฉันดูแล